ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง นี่คือ Typed for Joy ในโลกที่เราถูกสอนให้หาความสุขให้เจอ Type for Joy อยากชวนคุณตั้งคำถามใหม่ว่า ความสุขของคุณอาจไม่เหมือนใครก็ได้ ที่นี่เราจะสำรวจตัวตน แต่ละแบบอย่างอ่อนโยน เพราะบางที ความสุขที่ยั่งยืนที่สุดไม่ได้มาจากการพยายามเหมือนคนอื่น แต่มาจากการกล้ายอมรับว่าเราแตกต่าง ลองนึกภาพว่าคุณสามารถออกแบบอนาคตได้ด้วยมือของคุณเอง ทำไม ISFJ ถึงมีความสุขเวลาได้ดูแลผู้อื่นมากกว่าตัวเอง ISFJ ผู้ที่ชีวิตมีความหมายจากการเป็นผู้ให้และดูแล ความสุขของคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการออกแบบอย่างมีเป้าหมาย ISFJ ความสุขของผู้ดูแลที่ได้รับการดูแลกลับ คุณเป็นคนที่มักจะรับฟัง ดูแล และเติมเต็ม สิ่งเล็กๆ ให้คนรอบตัวอยู่เสมอไหม คนที่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจ แต่ก็พร้อมจะอยู่ตรงนั้นให้กับคนที่ต้องการ ISFJ มักเป็นผู้ดูแลที่ใจดี อดทน และสังเกตรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม พวกเขารู้ว่าใครชอบกาแฟแบบไหน ใครเหนื่อยโดยไม่พูด และใครต้องการกำลังใจเงียบๆ แต่ในวันที่คนทั้งโลกหันไปหาพวกเขา พวกเขากลับไม่ค่อยหันกลับมาหาตัวเอง EP นี้อยากชวน ISFJ ทุกคนกลับมานั่งกับคำถามที่อ่อนโยนว่า แล้วฉันล่ะ ใครดูแลฉัน ไม่ใช่เพราะคุณต้องการอะไรพิเศษ แต่เพราะแม้แต่หัวใจที่เงียบที่สุด ก็ต้องการพื้นที่ให้ได้รู้ว่า ฉันเองก็มีค่าพอ จะได้รับการใส่ใจบ้าง ISFJ มีฟังก์ชันหลักคือ SI Introverted Sensing ซึ่งทำให้พวกเขาจดจำรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ดี โดยเฉพาะในเรื่องของคนที่รักพวกเขาจำได้ว่าใครไม่ชอบกินเผ็ด ใครเคยเล่าว่าเครียดกับเรื่องอะไร หรือแม้กระทั่งวันเกิดของเพื่อนที่ไม่เคยจำวันเกิดใครเลย เมื่อผนวกกับฟังก์ชันรอง FE Extroverted Feeling ISFJ จึงเป็นบุคคลที่อยู่เพื่อคนอื่นอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพราะอยากได้คำขอบคุณ แต่เพราะพวกเขาเห็นว่าการดูแลคือภาษาของความรัก แต่ในความเงียบนั้นเอง ISFJ หลายคนอาจมีแรงผลักลึกๆในใจ ที่ซ่อนอยู่คือความกลัวว่าจะไม่มีคุณค่า หากไม่ได้เป็นประโยชน์ หรือความกลัวว่าจะถูกลืม หากหยุดดูแลสักพัก Cognitive Conflict ที่เกิดบ่อยคือ SI ประสบการณ์ในอดีตที่สอนให้พวกเขาอดทนไว้ก่อนปะทะกับ TI ตรรกะภายในที่เริ่มตั้งคำถามว่า แล้วฉันล่ะ ทำไมฉันไม่รู้สึกดีเลย EP นี้อยากบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเบื้องหลังเสมอไป ความสุขของคุณอาจเริ่มต้นจากการยอมให้ตัวเองได้รับการดูแล โดยไม่รู้สึกผิด โดยไม่ต้องแสดงว่าคุณยังไหว เพราะแม้คุณจะเก่งแค่ไหน ในการดูแลคนอื่น คุณก็ยังเป็นมนุษย์ที่ต้องการความอ่อนโยนกลับเหมือนกัน เนยเป็น ISFJ ที่ใครๆต่างเรียกว่า แม่ของกลุ่ม เธอเตรียมขนมให้เพื่อน โดยไม่ต้องมีใครบอก จดจำตารางเรียนของทุกคน และมักเป็นคนที่อยู่กับเพื่อนทุกครั้ง ที่มีเรื่องเศร้า แต่ไม่มีใครรู้ว่า ในวันที่เนยร้องไห้กับตัวเอง ไม่มีใครเคยอยู่กับเธอเลย เธอไม่เคยบอกใครว่าเหนื่อย เพราะเธอคิดว่าก็แค่เรื่องเล็กๆเอง เดี๋ยวก็ผ่านไป เธอไม่เคยขอให้ใครฟัง เพราะรู้สึกว่าไม่อยากรบกวน จนวันหนึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่งบอกกับเธอว่า ฉันอยากขอบคุณนะ ที่เธออยู่กับฉันเสมอ แต่ฉันก็อยากให้เธอรู้ว่า เธอก็พูดได้นะ ถ้าวันไหนเธอไม่โอเค คืนนั้น เนยร้องไห้แบบไม่ต้องเงียบ เป็นครั้งแรกที่เธอรู้ว่า ฉันเองก็เป็นคนที่คนอื่นอยากดูแล ไม่ใช่แค่คนที่ต้องดูแลคนอื่น หลังจากนั้น เนยเริ่มพูดออกมาทีละนิด ไม่ใช่เพื่อเรียกร้อง แต่เพื่อให้ความสัมพันธ์ เป็นแบบที่ไม่ต้องมีใครเสียตัวตนไป และเธอก็พบว่าความสุขที่ลึกที่สุดของเธอ ไม่ได้มาจากการเป็นที่พึ่ง แต่มาจากการรู้ว่า ฉันก็มีคนให้พึ่งได้เหมือนกัน ISFJ มักเป็นที่พึ่งให้คนอื่น เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความราบรื่นของหลาย ๆ ความสัมพันธ์ แต่คำถามคือ ใครคือที่พึ่งของคุณ บางทีคุณอาจเคยบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็หาย หรือเรื่องแค่นี้เองจะไปรบกวนคนอื่นทำไม แต่หากเราคอยกดเสียงในใจแบบนี้เรื่อย ๆ มันอาจกลายเป็นความเงียบที่เจ็บ และนำไปสู่ความรู้สึกว่า ฉันไม่สำคัญ EP นี้อยากชวนคุณลองถามว่า มีใครในชีวิตที่คุณอยากให้เขารู้ว่า วันนี้คุณไม่โอเค และถ้ามีลองลองพูดออกไปดูสักนิด ไม่ต้องสวย ไม่ต้องเก่ง แค่จริง เพราะการเปิดใจ ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันแปลว่าคุณเชื่อว่าความรักไม่ควรเป็นทางเดียว และถ้าคุณยังไม่พร้อมจะบอกใคร ก็ขอให้คุณบอกกับตัวเองก่อนว่า ฉันมีค่าพอที่จะได้รับการดูแล แม้ในวันที่ฉันไม่ได้ให้ วันนี้อยากชวน ISFJ ทุกคนพูดคำขอบคุณตัวเองออกเสียงสักครั้ง ขอบคุณที่ดูแลคนอื่นมาตลอด ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น ขอบคุณที่ใจดี แม้บางครั้งจะรู้สึกโดดเดี่ยว จากนั้นให้เวลาตัวเองอย่างน้อย 15 นาทีที่ไม่ต้องทำเพื่อใคร ไม่ต้องรีบตอบแชท ไม่ต้องเป็นคนดี แค่อยู่กับตัวเองแบบไม่ต้องมีบทบาทใด แล้วลองถามตัวเองว่า ฉันอยากให้ใครรู้ความรู้สึกฉันตอนนี้บ้าง ถ้าพร้อม บอกเขาไป ถ้ายัง ก็แค่กอดตัวเองไว้ก่อน เพราะหัวใจของคุณก็สำคัญ และคุณก็มีสิทธิ์ได้รับความรักในแบบเดียวกับที่ คุณเคยมอบให้คนอื่นเสมอ